สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดียามเช้าเช้า วันนี้จอยก็ลงมาข้างล่าง เพื่อนๆ นอนข้างบนไม่ได้หรอก ไอ้ช่วงกลางวันน่ะร้อน ห้องมันเล็ก ห้องมันแคบ แล้วอากาศถ่ายเทมันไม่สะดวกจ้ะนะ จอยก็เลยลงมาข้างล่าง ลงมาตั้งแต่ก่อนพี่แอนดี้ไปทำงานแล้วจ้ะนะ ทำภารกิจล้างหน้าแปรงฟันเสร็จ เปลี่ยนเสื้อผงเสื้อผ้า แล้วก็เข้าห้องน้ำให้เรียบร้อย แล้วก็ลงมา ก็จะรอจนกว่าพี่แอนดี้จะเลิกงาน ก็ประมาณบ่าย 3 โมง บ่าย 4 โมง แล้ววันนี้พี่สายจะมาด้วยจ้ะ พี่สายจะมาเล่นด้วยเนาะ โอ้ย โทษทีเพื่อนๆ เท้าจอยก็คือต้องวางเท้าในระดับสูงนะ ตอนนั่งอย่างเงี้ย ตอนนั่งตอนนอนอย่างเงี้ยจ้ะทุกคน แต่เขาก็บอกว่าพักเท้าได้อยู่ แต่ว่าไม่ให้พักเท้าแบบนานนะเพื่อนๆ เหมือนว่าวางเท้าแบบว่าห้อยเท้าอ่ะ คือเขากลัวแบบว่าเท้ามันจะบวมเพื่อนๆ แล้วมันจะเกิดการอักเสบอะไรอย่างเงี้ยเนาะ เขาก็บอกว่าให้วางเท้าให้สูงเอาไว้อะดีที่สุด ในระดับที่สูงไว้อะ จอยก็นั่งมั่งนอนมั่ง แต่นั่งนานไม่ได้แค่นั้นนะจ๊ะ นั่งแบบอย่างเงี้ย ห้อยขาแบบอย่างเงี้ยนานๆ ไม่ได้ นอกจากว่าจะมีอะไรสูงๆ มาวางเท้าเราให้มันระดับสูงนั่นแหละ จอยก็ให้พี่แอนดี้เอามะกงมะกรูด เอาพงเอาพริกออกไปไว้ข้างนอกละ มันต้องการแดดทุกคน มันถึงช่วงเวลาที่เขาต้องอยู่ข้างนอกไง เดี๋ยวชะพลูจอยก็จะให้เขาเอาออกไป แต่ว่าเห็นบอกว่าอากาศมันจะเย็นวันอะไรนี่แหละ วันอาทิตย์เนี่ยนะ จะกลับมา 11 องศา วันนี้ 26 องศาจ้ะนะ แถบที่จอยอยู่ 11 องศา จอยก็นอนนั่งตะคงตะแคงนี่นั่งเอนอย่างเงี้ย นั่งตรงๆ ไม่ได้ นั่งตรงนี้ปวดหลัง ปวดขา แข้งขาด้วย ก็ <coughs> เหลืออีก 4 อาทิตย์นะจ๊ะ ถึงจะได้ผ่าเฝือกอันใหม่เนี่ยนะ เขาก็เล่นเอาอะไรเนี่ย เพชรพลอยระยิบระยับมาโรยใส่ให้มันแบบมีความมุ้งมิ้งฟุ้งฟิ้งของเขาพยาบาลน่ะ <laughs> นะ จอยก็ทีแรกจอยจะไม่ให้เขาทำแหละ แต่เขาก็บอก อ๋อ อย่างนี้นะ เหมือนแบบนะ รอคอยที่จะต้องการใช้ไอ้พวกเพชรพลอยโรย ก็สงสัยจะไม่ค่อยมีใครโรยนั่นแหละนะ จอยก็เออทำให้เขาก็ทำงานเหนื่อยมา ดูสภาพแต่ละคนเหนื่อยเนาะ เหนื่อยทำงานหนัก เห็นแล้วนะ พยาบาลที่นั่นอะทำงานหนัก แล้วเมื่อวานนี้คนเยอะด้วยนะทุกคน แต่ว่าจอยไปแต่ เฮ้ย จอยไปก่อนเวลา ที่แรกอะเขานัดจอยกี่โมงวะ เดี๋ยวก่อนนะ ในจดหมายเขานัด 10 โมงครึ่ง จอยไปถึง9 โมง 9 โมงครึ่งมั้งประมาณนี้9 โมงกว่าๆ9 โมงครึ่งนั่นแหละ พอไปถึงพวกจอยก็ไปแบบบอก reception เนาะไปไอ้นู่นไอ้นี่เสร็จเรียบร้อย พอไปเสร็จแล้วก็ทีนี้ก็ ไอ้นี่ทุกคน ไปต่อนั่งรอคิวของเราเนี่ยแหละพอเรารู้ว่าของเรา10 โมง 10 โมง 10 โมง 10 นาทีเนาะ แต่เขาเห็นเราไปแล้วเงี้ยเขาก็บอกว่าให้เราไปตัดเฝือกก็ ให้พยาบาลมั้งตัดให้จอยพยาบาลเด็กเขาก็ตัด ตัดเสร็จก็ไปสแกนนะอย่างที่จอยเล่าหลายคลิปเนี่ยแหละมีแต่เรื่องเล่าเรื่องขาอย่างเดียวเพื่อนๆก็คือแบบก็อยากเล่าอาการให้ฟังเนาะ แต่ว่าหมอเกี่ยวกับกระดูกอะนะหัวหน้าของพวกที่ว่าหมอเกี่ยวกับกระดูกอะเขาก็ดู การเอ็กซเรย์ก็คือโอเค แล้วก็เอามือจับฝั่งข้างในนะเพื่อนๆนะเพราะว่า ข้อเท้าเรามันจะมีทั้งข้างข้างด้านในด้านนอกใช่ไหมล่ะ ไอ้ด้านในของจอยที่เขาจับเนี่ยก็คือแบบว่ามันเชื่อมต่อกันแล้วมันไม่มีความเจ็บแล้วไง นะไม่มีความเจ็บแล้วเขากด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 จับเขาไม่จับแบบเบาๆแล้วเขาจับจับอย่างเงี้ยจับจับเงี้ยก็ไม่มีความเจ็บแต่ว่าเหลือแต่ด้านนอก เขาก็บอกว่าจะต้องใส่เฝือกเนี่ยสีชมพูเนี่ย4 อาทิตย์อุ้ยคัน เพื่อนๆเห็นจอยซื้อหม่ำซื้อไอ้เนี่ยมาจอยยังไม่กินนะเพื่อนๆนะ จอยยังไม่กินแต่จอยกลัวมันแบบว่ากลัวมันจะคันเพื่อนๆเพราะว่า กินอาหารแบบรสจืดๆแบบจืดๆแบบ ไอ้นี่ไว้ก่อนวันนั้นนะกินผักเสี้ยนอยากกิน เออก็เลยกินไปแต่ว่าตอนนี้ก็คือจะกำกำมาไว้หน่อยเนาะ คือไม่กินของพวกหมักดองแล้วก็ พวกอะไรที่แบบว่าทำ sensitive อะไรอย่างเงี้ยมันจะกลัวแบบว่า กลัวมันจะคันไม่ใช่หรอกเพื่อนๆจอยกลัวเพราะช่วงนี้มันหน้าร้อนด้วยจอยคัน แล้วใส่เฝือกอย่างเงี้ยรับประกันได้คันจะคัน คันแล้วน้องจอยทำยังไงทำไงได้ก็ร้องไห้อะจ้ะ <laughs> คันเมื่อไหร่ร้องไห้โทรศัพท์บอกผัวฮือ นะแต่เขาห้ามเอาไอ้นู่นเอาอันนี้ไปแหย่ไปเกาไปอะไรเงี้ยเพราะว่าถ้าว่าผิวหนังเราถลอกขึ้นมาเป็นแผลขึ้นมามันก็ จะอับชื้นข้างในเพราะเรามองไม่เห็นว่ามันเป็นแผลใช่ไหมล่ะเผื่อเราเอาอะไรยาวๆไปขูดขูดขูดที่เป็นแผลข้างในไง ติดเชื้อขึ้นได้นะเพื่อนขาเน่าตัดขาทิ้งอีก อืมเอาแป้งโรยก็ไม่ได้ห้ามเอาอะไรไปโรยทั้งนั้นนะจ๊ะหมอเขาบอกว่ามันอับไงเพื่อนๆ4 อาทิตย์1 เดือนนะต้องใส่อย่างเงี้ย เขาก็ เขาก็บอกว่าเป็นกันทุกคน เราอยากรู้ไงว่าใครเขาเป็นเขาทำยังไงเนาะ เขาก็คงจะเปลี่ยนความรู้สึกเหมือนจอยนั่นแหละระยิบระยับระยิบระยับอย่างเงี้ยแต่จอยกินยาแบบยาแก้คันเพื่อนๆยาอันติวิตเอเซซามีนอะไรสักอย่างนั่นแหละนะ เพราะว่าจอยเป็นคนคันง่ายแพ้อากาศแล้วก็คันตามตัวจอยแพ้ฝุ่นก็คันแล้วห้องจอยอะที่จอยนอนอะ จอยยังไม่ได้เอาออกไปซักอะฝุ่นมันเยอะทุกคนนะ พี่แอนดี้กลับมาเขาก็เหนื่อยเขาก็หอบก็ไม่อยากใช้เขาลูกก็เหมือนกันอย่างเงี้ยลูกบางทีก็1 ทุ่มอย่างเงี้ยเราจะไปซักแล้วมันจะแห้งตอนไหนอะ เนาะ เนี่ยทนเอาจอย 1 เดือนอีก 1 เดือน พยายามทนเอา คิดว่าคนอื่นน่ะเขาแบบบางคนเขาหักเขาใส่เป็น 6-7 เดือนแล้วทุกคนเนาะ เขาหักเป็นหลายท่อนท่อนอย่างเงี้ยเขายังคันเขาต้องทรมานกว่าเราแหละ คิดอยู่ตอนนี้คิดบวกอยู่แต่พอคันมาจริงๆก็ <laughs> ที่คันกันได้เป็นไงอะอย่างเงี้ยเนาะหาพัดลมพัดลมร้องเงี้ยก็เด็กอยู่ มันทรมานนะคันเพื่อนๆเกาไม่ได้อะ รู้ว่าอยู่คันตรงไหนแต่เกาไม่ได้อะเพราะเฝือกมันแข็ง มือจะยัดเข้าไปก็ยังยัดไม่ได้ มือจะแหย่เข้าไปยังแหย่ไม่ได้นะร้องเลย เหลือใจตัวเองเนาะ เสียใจทำอะไรไม่ได้เงี้ยเกาเกาไม่ได้ไม่หายคันเงี้ย ร้องใหญ่เลย จะพยายามนอนหลับนอนหลับถ้าว่าคันมันก็เกาคือเก่ามันก็รู้สึกคือเก่านะเพื่อนๆเนาะแล้วทำให้จอยหล่อนเลยเพื่อนๆหล่อนมาก ไอตอนที่ว่าจุงเจ็บนี่ยังพอว่านะเรารู้ตรงไหนเจ็บป่วยเนาะ เออแต่ว่าไอ้คันเนี่ยเราเกาไม่ได้มองเห็นเฝือกนี่จะทำวิธีไหน เออ แล้วผิวเรามันก็แห้งอย่างเงี้ยข้างในอะ ถ้าไปเกาไปปุ๊บน้ำไม้ไปข่วนนิดนึงอย่างเงี้ย มันก็เป็นแผลเข้าใจป่ะแล้วเอาอายุเราเยอะอะเป็นแผล ทีเนี้ย มันอับชื้นอย่างเงี้ยมันลามทำไงลามแบบว่าแผลลามเน่าอยู่ข้างในเฝือกเราก็จะผ่า เฝือกเป็นเดือน หมอเกี่ยวผู้เชี่ยวชาญนั้นนี่เขาบอกว่า เธอยังเหลือ อีก 1 เดือนนะก็จะหาถูก อะไรก็ช่างอย่าล้มแล้วก็อย่าให้คันอีกเลย นี่แหละสิ่งที่จอยต้องการ ได้นอนหลับดีๆมั่ง เปิดพัดลมอย่างเดียว พัดลมก็ช่วยอะไรไม่ได้มาหรอกแต่ก็คือความคิดไงว่ามันต้องช่วยเราได้แล้วพัดลมฮะ ผัวนี่ก็ยิ่งมาพูด <laughs> ยิ่งทำให้บั่นทอนจิตใจทุกคน บั่นทอน บั่นทอนจิตใจจอย นางก็จะ เนี่ยเขาก็ห่วงเราอะห่วงเรานั่นแหละเขาไม่อยากให้เรา มีแผลแล้วติดเชื้อทุกคน เออก็ความห่วงของเขาเลยแต่เขาบอกว่าเธอเกาห้ามเอาอะไรใส่นู่นนี่นั่นนี่เนาะตัวกงตะเกียบที่ฉันให้เธอเอากลับขึ้นมาให้หมด เออเมื่อก่อนนี่คันไงก่อนที่ไปผ่าเฝือกอันเก่าอะเนาะคัน เอาตะเกียบไปให้จอยนะตะเกียบช้อนมั่งอะไรช้อนช้อนไม่ใช่ช้อนเล็กนะช้อนพลาสติกอะที่กลมๆเป็นช้อนพลาสติกเล็กๆอะ เดี๋ยวไปให้จอย จอยก็คันนะเกาใหญ่เลย แต่ก็เกาเบาๆแล้วไม่ใช่กระแทงกระทุกกระซวกกระซวกกับเพื่อนๆแต่ตอนนั้นน่ะนะแต่ตอนนี้ก็ไม่เกาอะ พยายามให้พัดลมช่วยเนาะเปิดพัดลมคิดว่าพัดลมต้องช่วยเราได้แล้วเป่าปัดปัดเป่าไปกันนะ ความคิด <laughs> ความคิดความคิด อาจารย์ทุกคน น่าสงสารเนาะบางคนที่ว่ารถ เกิดอุบัติเหตุทางรถยนต์เนาะ กระดูกหักหลายท่อนต้องดามนะมันก็ต้องใช้วิธีดามอย่างเดียวจริงไหม แล้วก็ไม้อันนี้จอยก็ใช้อยู่นะเพราะไม่ใช่แต่ว่าจอยไม่ได้ใช้นะจอยก็ใช้จอยได้มาแล้วจอยก็ใช้ของจอยอยู่ แต่ว่าบางคนนี่จอยไปนั่งดูใน YouTube ทำไมเขา ใช้ไม้นี่ขึ้นบันไดได้จอยไม่กล้าใช้เพื่อนๆเพราะว่าบันไดจอยมันไม่ใช่เป็นมันเป็นบันไดพรมอะนะ ความยืดหยุ่นมันมีไง พาด ปั๊บล้มอีกได้ใส่เฝือกอีก คันอีกไม่รู้กี่เดือนทีเนี้ยต้องระมัดระวังแล้ว เพราะว่าใกล้จะได้ไปเมืองไทยแล้วไงทุกคน แล้วให้มันหายก่อนไปเมืองไทย เป็นมานี่เข้า3 อาทิตย์ละ แต่ตรงแผลมันไม่คันหรอกมันคันตรงหน้าแข้งเรา แล้วก็ คือเหมือนอะไรมาแกล้งเราให้มันคันให้เท้าเราขยุกขยิกเหมือนก็มีความเหมือนกับว่าเขากลัวเราจะขาเราจะลีบหรือเปล่าไม่มีความรู้สึกหรือเปล่า มันคันระยิบเลยเหมือนอะไรไต่อะเพื่อนๆเหมือนว่าแล้วเขาบอกว่ามันไม่มีมดมีอะไรเนาะมันจะมีอะไรเข้าไปไต่ทำเหมือนไต่ อะไรเงี้ยคันระยิบเลย จอยนี่ แอนดี้นี่ไปบอก good night นี่เธอโอเคไหมบอกว่าฉันกลัวกลัวคันเนี่ยกลัวอย่างเดียว ตอนนี้คือหวาดผวาในการกลัวคันอย่างเดียว ไอ้2 อาทิตย์แรกนะมันไม่คันไง10 วันแรกอะมันไม่คันที่ใส่เฝือกอะ10 วันใส่เฝือกยาว ติดต่อกัน10 วันอะ มันไม่คัน เออมันไม่มีความรู้สึกคันนะทุกคน แต่ทีเนี้ย มาใส่เฝือกที่สองเริ่มคัน เออเริ่มคัน นี่ก็เริ่มคัน ตอนอาบน้ำอาบอะไรก็ไม่ได้โดนน้ำโดนอะไรนะทุกคน เพราะว่าจอยมีพลาสติกที่สำหรับไว้พันตอนที่จอยอาบน้ำ ผิวจอยก็แห้งลอกคราบยังก็ นาคลีเลยเนี่ย นาคาที่เนี่ยเนาะนาคีใช่เลย เหมือนกับ งูเหลือมงูจงอาง นั่งขัดขี้ไคลในห้องน้ำอยู่นะนั่งก็ ขาอีกนึงก็เกร็งเอาไว้ไม่ให้มัน โดนพื้นโดนอะไรเนาะก็ขัด อาบน้ำก็ไม่มีความสุขเลยแต่ก็คือก็ได้เราก็ยังได้อาบน้ำทุกวันเพื่อนๆแต่ว่ามันไม่มีความสุขเหมือนตอนที่เรายืนอาบได้ไง สระหัวอะไรอย่างเงี้ยมันก็ต้องเกร็งนั่งเกร็งเท้า กดสระได้แต่ละทีนี่โหหลังต้นคอนี่แทบแบบว่า ไม่กลับคืนมาทรงเดิมอะคอนี่เหมือนเคล็ดไปหมดเลยไหล่บ่าหลังขาทุกส่วนนี่เกร็งหมด บางท่านคงบอกทำไมไม่นะไม่ให้สามีก็ให้สามีถ้าให้สามีหรือให้ใครสระให้จอยก็ต้องนั่ง นั่งแล้วจอยก็ต้องเกร็งคอเกร็งเท้าอยู่ดีทุกคนนะ ไม่ใช่ว่าเขาสระให้แล้วเราจะไม่เกร็งเราก็เกร็งคือเก่าไอ้เราสระเองเรายังรู้นะว่าต้องสระยังไงเกายังไงให้มันเสร็จๆนะให้คนอื่นสระให้เขา สระนานนะเขาไม่รู้ว่าเราอยาก เราเมื่อยขาตัวไหนเขาไม่รู้อะ เออสระใหญ่เกาค่อยๆเกาอย่างนี้ใหญ่ทีนี้ตายไปสิทีนี้ กลับมานั่งแบบเดิมไม่ได้ทีนี้ก็ ปวดไหล่ปวดแขนทีนี้เป็นกันใหญ่เพื่อนๆนะ สระเองนั่นแหละดีแล้ว <laughs> สระเองเป่า ถ้าเป่านี่ก็ให้เขาเป่าให้เราได้อยู่ แต่ว่าจอยก็ไม่ค่อยให้ใครเป่าผมให้จอยหรอกจอยทำเองของจอย ตอนจอยเจ็บป่วยอะ นอกจากว่าไปร้านทำผม ที่เมืองไทยแหละ คนถึงได้เป่าผมให้จอยอะ นะทุกคน มานั่งบ่นให้ฟังไม่มีอะไรเหงา มานั่งบ่นมานั่งเล่าแต่เรื่องขาอย่าเพิ่งเบื่อจอยเด้อจอยขนาดจอยนี่จอยคิดว่าเพื่อนๆคิดว่าจอยเบื่อขนาดไหนเนี่ยจอยอยากเบื่อมากเบื่อในการที่แบบเจ็บเป็นอย่างเงี้ยเบื่อ มองดูผักตัวเองก็สงสารสงสารอยากเอามันไปลงดินก็ไม่รู้ชาติไหนจะได้ไปลงเนี่ย ปีนี้จะไม่ได้ลงกระถางแน่มะละ มะละแตงกวาฟักแมวอะที่ต้องเข้าสวนอะอันไหนที่มันเลื้อยๆอะพริกอีก นั่นแหละจ้าทุกคนยังไงจอยก็ฝากคลิปนี้ไว้ด้วยฝากกดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจให้จอยด้วยจ้าขอบคุณค่ะบาย